สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะเออสงสัยกันอยู่นะครับ หลังตลาดซัมเมอร์ปิดไปทำไมอองตวนเซเมนโยปีกฟอร์มแรงของบอร์นมัธเนี่ย ถึงยังอยู่กับทีมเดิม
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่ฟอร์มก็ดีมากเลย แล้วก็เหมือนจะมีข่าวว่าเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสย้ายทีมซะทีเดียวเนอะ
ครับ จากบทวิเคราะห์ของโก เก้าสิบ เนี่ยเขามองว่าจริง ๆ แล้วเซเมนโยตอนนี้อาจจะกลายเป็นปีกระดับท็อปไปแล้วด้วยซ้ำ
อืม นั่นสิคะ แล้วการที่ทีมใหญ่ ๆ ไม่ได้คว้าตัวไปเนี่ย อาจจะเรียกว่าเป็นการพลาดโอกาสสำคัญเลยก็ได้ เพราะตอนนี้ดูเหมือนฝีเท้าเขาพัฒนาขึ้นไปอีก ค่าตัวในอนาคตนี่ เอ่อ น่าจะพุ่งขึ้นไปอีกเยอะแน่ ๆ ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงเหตุผลเนี่ย ความคิดแรก ๆ ของหลายคนก็คงพุ่งไปที่การต่อสัญญาใหม่ยาวถึงปี สองพันสามสิบ ที่เขาเพิ่งเซ็นไปเมื่อเดือนกรกฎาคม
ใช่ค่ะ อาจจะดูเหมือนว่าอ๋อเซ็นยาวขนาดนี้ก็คงอยู่กับทีมต่อแหละ ทีมอื่นก็เลยถอย
แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าก่อนตลาดจะเปิดเนี่ยเซเมนโยเองก็เคยให้สัมภาษณ์นะ ว่าแบบเออพร้อมเปิดรับข้อเสนอจากทีมใหญ่ โดยเฉพาะทีมที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ คือเขาก็บอกว่าอยากจบฤดูกาลแบบมืออาชีพก่อน แต่ก็เปิดช่องไว้อยู่ แสดงว่าถ้ามีข้อเสนอดีๆ มาจริง ๆ ใจเขาก็อาจจะพร้อมไป
งั้นเรื่องสัญญาก็อาจจะไม่ใช่กำแพงหลักขนาดนั้น
ไม่น่าใช่ปัจจัยเดียวค่ะ
แล้วอะไรล่ะครับ ที่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมใหญ่ ๆ เขาลังเลกัน
ปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ น่าจะเป็นความกังวลเรื่องเออที่เขาเรียกกันว่า one season wonder นะคะ
อ๋อ ฟอร์มดีแค่ปีเดียว
ใช่ค่ะ คือต้องยอมรับว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า ที่ยิงในลีกไป สิบเอ็ด ประตูเนี่ย มันเป็นครั้งแรกเลยที่เขายิงได้เยอะขนาดนั้น รวมทุกรายการก็คือครั้งแรกที่แตะเลข สอง หลัก
ครับ
สโมสรใหญ่ ๆ บางทีเขาก็อาจจะมองว่าเออ มันเป็นความเสี่ยงนะ กลัวว่าฟอร์มดีเพราะระบบของบอร์นมัธตอนนั้นมันลงตัวมากๆหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดย้ายทีมเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้ว จะยังเปรี้ยงเหมือนเดิมไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็เป็นการมองแบบเอ่อระมัดระวังตัวมาก ๆ นะครับ เพราะเอาจริง ๆ ตอนนี้เขาก็ยังเล่นดีต่อเนื่องอยู่นะ
ใช่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ทีมระดับท็อปเขาก็คงไม่อยากเสี่ยงเงินก้อนโตกับนักเตะที่เพิ่งจะพิสูจน์ตัวเองได้แบบจริง ๆ จังๆ แค่ปีเดียว
แล้วเรื่องสไตล์การเล่นล่ะครับ มีส่วนไหมที่ว่าอาจจะไม่เข้ากับบางทีม
อืม ไม่น่าใช่ประเด็นหลักนะคะ เพราะเราก็เห็นทีมใหญ่เซ็นผู้เล่นสไตล์คล้ายๆกันไปนะ อย่างบาเยิร์นก็ไปเอาลุยส์ดิอาสมา อาร์เซนอลก็เพิ่งได้โนนี่มาดูเอเก้ ซึ่งก็เป็นปีกสไตล์ลากเลื้อยคล้ายๆกัน
จริง ๆ อาร์เซนอลนี่น่าสนใจนะ เพราะมีข่าวว่าซามินโยเป็นแฟนทีมนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นแฟนอาร์เซนอลเลย ถ้าตอนนั้นอาร์เซนอลยื่นแบบจริงจัง ก็น่าจะมีลุ้นเหมือนกัน
นอกจากเรื่องฟอร์มแล้วอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ก็คือสถานการณ์ของแต่ละทีมใหญ่เอง ที่มันต่างกันไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้มีผลมาก อย่างบาร์เซโลนานี่ชัดเจนเลย ปัญหาการเงิน จ่ายค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านยูโร ไม่ไหวแน่
ขนาดดีลอื่นยังลำบากเลย
ๆ ตัวเองมาแล้วในเวทีใหญ่ จ่ายไป เจ็ดสิบ ล้านยูโร แพงกว่าค่าฉีกสัญญาเซเมนโย หกสิบห้า ล้านยูโรนิดหน่อย แต่ได้ความชัวร์มากกว่าในมุมมองเขา
ก็คือยอมจ่ายแพงกว่านิดหน่อยเพื่อลดความเสี่ยง
ประมาณนั้นค่ะ เทียบกับเซเมนโยที่อายุ ยี่สิบห้า เพิ่งมีฤดูกาลที่ดีมากๆ แค่ปีเดียว มันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่
แล้วทีมจากอังกฤษล่ะครับ อย่างลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงบ้างไหมครับ
ลิเวอร์พูลนี่ดูเหมือนจะมุ่งไปที่กองหน้าตัวเป้ามากกว่านะคะ อย่างตอนนั้นมีข่าวกับเอกิติเก้หรืออีซัก ถึงแม้ว่าจะเสียผู้เล่นริมเส้นไป แต่เป้าหมายหลักเหมือนไม่ใช่ตำแหน่งปีก
แล้วก็อาจจะมีเรื่องสไตล์ด้วยหรือเปล่าครับ
อาจจะมีความกังวลนิดหน่อยเรื่องสไตล์ที่เขาเรียกว่า Maverick ของเซเมนโย คือค่อนข้างจะเอ่อใช้ความสามารถเฉพาะตัวเยอะหน่อย อาจจะกลัวว่าไม่เข้ากับระบบทีมของคล็อปในตอนนั้น หรือว่าตอนนี้ที่อาจจะต้องการการเล่นเป็นทีมมากกว่า แล้วพอมีซาร่า มีเวียเทสอยู่แล้ว การเพิ่มเซเมนโยเข้ามาอีกคนอาจจะดูเกินความจำเป็นไปนิดนึง
ที่ดูเหมือนจะจริงจังสุดแล้วก็มีข่าวเยอะสุด น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ แมนยูไนเต็ดนี่แหละที่ดูสนใจมากที่สุดในช่วงแรก ๆ มีข่าวว่าผู้จัดการทีมตอนนั้นถึงกับชวนไปทานข้าว คุยกันส่วนตัวเลยนะ
โห จริงจังมาก
ค่ะ แล้วก็พร้อมจ่ายระดับ หกสิบ ล้านยูโรบวกๆด้วย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือพอแมนยูไนเต็ดไปทุ่มซื้อมาเทลุสคุนย่ามาเกือบ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร
อ๋อ ครับครับ
บอร์นมัธก็เลยแบบ เอ้า ถ้ายูไนเต็ดจ่ายให้คุนย่าได้ขนาดนั้น ค่าตัวเซเมนโยก็ต้องใกล้เคียงกันสิ
ก็เลยตั้งราคาใกล้ ๆ กัน
เส้นสุดท้ายเลยที่ทำให้นักเตะกับเอเจนต์รู้สึกว่า อืม ไม่โอเคแล้ว กลับไปต่อสัญญากับบอร์นมัธดีกว่า ได้เงื่อนไขที่ดีกว่าแน่
ก็เลยกลายเป็นว่าดีลล่มไปเพราะเรื่องค่าเหนื่อยนี่เอง ทั้งที่เกือบจะได้แล้ว
ๆ น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในเคสของแมนยูไนเต็ด
ส่วนอาร์เซนอลนี่ก็น่าแปลกใจนะ ทั้งที่สถิติบางอย่างก็ดูดีกว่ามาดูเอเก้ที่ทีมไปเซ็นมา ค่าตัวก็ไม่น่าหนีกันมาก แถมเป็นแฟนทีมอีก
นั่นสิคะ กรณีอาร์เซนอลนี่ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าทำไมถึงไม่เดินหน้าจริงจัง ส่วนแมนซิตี้นี่แทบไม่มีข่าวเลย
สรุปแล้วการที่อองตวนเซเมโยไม่ได้ย้ายทีมเนี่ย มันเป็นเพราะหลาย ๆ อย่างประกอบกันจริง ๆ ทั้งจังหวะการต่อสัญญาใหม่ ความกังวลเรื่องฟอร์มพีคปีเดียว การประเมินความเสี่ยงของทีมใหญ่ ๆ สถานการณ์ของแต่ละทีม แล้วก็เรื่องค่าเหนื่อยที่ไม่ลงตัวโดยเฉพาะกับแมนยูไนเต็ด
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยมันเยอะมากจริง ๆ แล้วการต่อสัญญาใหม่ของเซเมนโยเนี่ยก็อาจจะมองได้อีกมุมนะคะ ว่าเป็นการที่สโมสรกับนักเตะร่วมกันตั้งราคาในอนาคต ผ่านค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านยูโร เพื่อให้บอร์นมัธได้ประโยชน์เต็มที่ถ้าถึงเวลาย้ายจริง ๆ ในตลาดรอบหน้า หรือรอบต่อ ๆ ไป
ครับ ซึ่งพอมองดูฟอร์มตอนนี้ของเขาที่ยังร้อนแรงต่อเนื่องเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ นะครับว่าการตัดสินใจของทีมใหญ่ ๆ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการบริหารความเสี่ยงที่รอบคอบแล้วจริง ๆ หรือว่าพวกเขาแค่เดินผ่านเพชรเม็ดงามที่รอวันเฉิดฉายไปแบบน่าเสียดายกันแน่
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ และมันก็สะท้อนการชั่งน้ำหนักระหว่าง ศักยภาพที่กำลังมาแรง กับประสบการณ์ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วในตลาดนักเตะยุคนี้ ว่าสุดท้ายแล้วทีมระดับท็อปท็อปให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน เรื่องนี้คงต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะ ว่าเซเมนโยจะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วทีมที่พลาดไปจะเสียดายหรือเปล่า